สามารถกดเปลี่ยนสเต็ปได้นะครับดู ผมมีปุ่มกดเปลี่ยนโหมดให้อยู่ตรงนี้ ตู้ทึบนะครับ สูง2เมตร10ดำใบนี้เป็นหัวซิ่งนะจัดใส่รถคันนี้นะครับ อีซูนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 ถึงปี 2024 นะครับ เป็นไซส์เดียวกันเลย สเปคเดียวกันเลย นี่นะจัดให้เขาไปหล่อๆนะครับใบนี้ 1 นิ้วกระดิกนะ นี่ สังเกตดูนิ้ว ใช้งานได้จริงนะครับผม เอ้ยแจ๋วเลยเฟี้ยวนะพี่เขาบอก <laughs> พี่เขารอนานนิดนึงนะ แต่ว่าจัดให้แบบสุดยอดนะครับ จัดให้แบบคุ้มๆนะครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับ ส่งงานค่ำคืนนี้นะนี่ครับตู้ทึบนะครับสูง2เมตร10ดำใบนี้เป็นหัวซิ่งนะจัดใส่รถคันนี้นะครับอีซูนะครับตั้งแต่ปี 2020 ถึงปี 2024 นะครับ เป็นไซส์เดียวกันเลยสเปคเดียวกันเลย จัดตรงตู้ให้พี่เขาหล่อๆเลยครับมาดูใกล้ๆนี่
Okay.
นี่นะจัดให้เขาไปหล่อๆนะครับใบนี้ 1 นิ้วกระดิกนะนี่สังเกตดูนิ้วใช้งานได้จริงนะครับผมจัดให้พี่เข้าไปนะครับของแท้นะใบนี้นะครับจัดให้ตึงๆนะงานแบบงานหุ้มแบบโอ้โหตึงเป๊ะนะบอกเลยครับผมนะครับอยากให้ดูตอนวันมากเลยนะครับตอนวันนี่หือสวยคมนะบอกเลยนะครับ ไปดูสเปคท้ายนะครับว่าพี่เขาจัดเป็นสเปคไหนนะครับใบนี้โคตรสุดไปนี่นะครับ มาดูท้ายกันบ้างนะครับพี่เขาจัดเป็นท้ายซิ่งทรงว้าวช่างหนุ่มนะครับฮิตที่สุดฮอตที่สุดในตอนนี้นะนี่ใช้กล้องไปดูหน่อยอยากให้ดูนิดนึงนะครับ ไฮไลท์นะครับไม่ได้อยู่ที่ท้ายซิ่งนะไฮไลท์อยู่ที่ไฟสเต็ปนะครับใบนี้เป็นไฟสเต็ปแบบเต็มระบบนะครับนี่พี่เขาจัดแบบเต็มระบบไปเลยนะเดี๋ยวผม test ให้ดูว่าเต็มระบบแบบไหนนะมาดูกัน ตอนนี้ผมอยู่ในรถนะ เดี๋ยวผมลอง test ไฟ ระบบไฟให้ดูนะครับ มาดูกันอ่ะ อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายมาก่อนเลยเฮ้ เอามาดูเลี้ยวขวากันบ้าง นี่ครับรอๆเลยนะครับผมพามากันบ้างนะครับ โอ้โหเท่นะครับ
Wow.
สามารถกดเปลี่ยนสเต็ปได้นะครับดู ผมมีปุ่มกดเปลี่ยนโหมดให้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างตู้ มันมีสเต็ปเยอะมากนะครับ อันนี้ผมรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะว่าสเต็ปการใช้งานของไฟสเต็ปเนี่ยมีโคตรเยอะนะบอกเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูไฟเบรกบ้างนะ นี่ฮะ นี่ไฟเบรกนี่ก็สามารถเล่นสเต็ปได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับไฟสเต็ปนะที่จัดไฟให้พี่เขานะครับหล่อๆเลย นี่นะขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณเจ้าของรถนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่งาน เฮ้ยแจ๋วเลยเฟี้ยวนะพี่เขาบอก <laughs> พี่เขารอนานนิดนึงนะแต่ว่าจัดให้แบบสุดยอดนะครับ จัดให้แบบคุ้มๆนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆคมๆเนียบๆแบบนี้เลยนะฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ สุดนะใบนี้เดี๋ยวยกให้สุดเลยนี่
Kasih keluar semua jurus-jurus, tapi jangan sampai antam lurus. Goyang sampai kau mampus, salto belakang ulang-ulang macam tikus. Boleh goyang asal jaga jarak aman, karena dalam tenda ini kita teman. Jadi jangan sampai kita baku Mari masuk goyang buka jalur paling depan.
Lanjut.
Yeah, masuk acara.